สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโกเซย์ TV กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดถึงสิ่งที่น่าคุยหรือประเด็นที่น่าสนใจในซีรีส์ ultraman Decker ตอนล่าสุด กันนะครับผม ถ้าเกิดคนที่จะดูคลิปนี้นะก็ ขอบอกกันว่าให้ไปดูซีรีส์ ultraman Decker ตอนล่าสุดมาก่อนนะครับผม ที่ช่องของอุลตร้าแมน Official นะผมหรือถ้าเกิดใครที่รอภาคไทยก็อาทิตย์หน้านะผมแล้วก็มาดูคลิปนี้ก็ได้นะครับผม ส่วนคนที่ไม่ซีเรียสเรื่อง spoil ก็มาคุยกันเลยนะครับผม โอเคนะผมเอาที่ประเด็นแรกก่อนนี้คือประเด็นของดาบตัวโอโซส ก็คือ สรุปแล้วนะ คนที่ให้ทั้งดาบทั้งการ์ดกับกินโกะมาเนี่ยคือยูซาเร่นะครับผม แต่ยูซาเร่ที่ปรากฏมาเนี่ยคินโกะบอกว่าไม่ใช่ยูซาเร่ที่คินโกะรู้จักนะ คินโกะก็บอก เลยนะผม แล้วยูซาเร่ก็บอกว่าให้รีบกลับไปที่โลกเพราะว่าที่โลกเนี่ยจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น นะผมหรือภัยอันตรายที่กำลังเกิดขึ้นอีกครั้งเนี่ย นะผม แล้วคินโกะก็เห็นนิมิตภาพว่า เมกาโลโซที่ตัว เองปราบไปเมื่อ10 ปีก่อนเนี่ย มันคืนชีพขึ้นมาบนโลกนะครับผม คืนชีพขึ้นมาบนโลกนะครับผม แล้วพอเห็นนิมิตเสร็จปั๊บเนี่ยไอ้ดาบก็ ไปสภาพกลายเป็น Hyper Key นะผม ซึ่ง ให้ดูที่ key ตรง key เนี่ยมันจะมีรูปทิกเกอร์กับรูป Decker อยู่ใช่ไหม แต่ว่า เคนโกะก็ดูเฉยๆนะเขาก็ไม่ได้แบบดูเหวอว่าเฮ้ยไออุลตร้าแมนเด็กคนหนึ่งที่อยู่ ข้างๆเราอ่ะเป็นใครนะ คือไม่มีนะ คือบางคนอาจจะถามว่า พี่เลโยซาเระ อีกช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยมันรู้จักกับ Decker หรือเปล่านะ คือผมน่าจะมองว่าไม่นะ น่าจะไม่รู้จักนะ คือน่าจะเป็นคีย์มาให้เฉยๆนั่นแหละ แล้วก็ให้เคนโกะเนี่ยกลับไปบนโลกนะครับผม เพื่อไปกำจัดสเฟียร์เมกาโลโซอานะครับผม last boss ในซีรีส์ตัวเองอะนะผม นะ ซึ่งยูซาเร่คนที่มามอบอาวุธให้เคนโกะเนี่ย คือผมเดานะอันนี้คือการเดานะว่า เป็นยูซาเร่อีกคนหนึ่งที่มาจากอนาคต คือไม่ใช่ยูซาเร่ที่เคนโกะรู้จักก็จริงอะแต่เป็นยูซาเร่ที่มาจากอนาคตนะผม ยูซาเร่ที่มาแจ้งเตือนภัยอันตรายให้เคนโกะรู้นะผม นะ แล้วก็บอกให้เคนโกะรีบกลับไปที่โลกนะครับผมเพราะว่า ที่โลกเนี่ยจะมีภัยอันตรายเกิดขึ้น นะผม โอเคนะผม แล้วก็นี่นะผมสเฟีย ก็ได้มาบุกโจมตีดาวอังคารนะผม คือจากดาวอังคารที่รุ่งเรืองในตอนแรกนะผม จากตอนนี้สภาพความเป็นอยู่ของดาวอังคารก็ย่ำแย่กว่าโลกอีกอะ บนโลกเนี่ยยังไม่ถึง บนโลกเนี่ยยังไม่ถึงย่ำแย่ขนาดนี้นะ บนโลกก็แค่ พอโจมตีเสร็จปั๊บก็กาง barrier ก็เป็น barrier ไม่ให้คนเข้าออกได้นะผม แต่นี่คือก็โจมตีไปเรื่อยๆอะนะผม แต่พอ นี่นะผม แต่นี่นะผมหัวหน้าทัตสึมินะก็มายิงสเฟียร์ นะผมก็คือ คนที่มาช่วยนะผม ก็จะมีอากิโตะกับหัวหน้าทัตสึมินะผม ซึ่งปืนของหัวหน้าทัตสึมิเนี่ยผมขอชมเชยนิดนึงนะว่าปืนเขาเนี่ย ดี มันมีผลว่าปืนในซีรีส์ Decker ตอนแรกอีกนะ ก็ปืนในซีรีส์ Decker ตอนแรกอ่ะอย่างที่เรารู้กันนะว่ามันเป็นปืนของหน่วยนะ ปืนของหน่วย TPU ขนาดคานาตะยิงนะ ยังทำอะไรมันไม่ได้เลยนะผมแต่ว่าปืนของหัวหน้าทัตสึมิเนี่ยสามารถยิงสเฟียร์ระเบิดได้นะผม ซึ่งปืนของทัตสึมิของหัวหน้าทัตสึมิเนี่ยก็ดีกว่าปืนของ TPU ซะอีกนะครับผม นี่นะผมแล้วก็ อากิโตะนะครับผม ซึ่งผมว่าภาคนี้เนี่ยเขาก็ดูหล่อขึ้นนะ เขาก็ดูหล่อขึ้นมากนะครับผม หรือว่าอาจจะเป็นเพราะการใส่ชุดด้วยหรือเปล่านะครับผม ที่อาจจะได้ให้เขาดูหล่อขึ้นด้วยนะครับผม โอเคนะครับผม แต่พอสเฟียเนี่ยเจอทิกเกอร์ปั๊บเนี่ยคือจอดนะครับผมสเฟียเนี่ยคือจอดเลยอ่ะคือเจอทิกเกอร์ปุ๊บคือจอดหมดเลยอ่ะ นะครับผม คือผมก็หัวเลยว่าเอ้า ทิกเกอร์ผมไปเก่งตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย คือฝีมือมีการพัฒนาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย คือผมยังงงอยู่เลยนะครับผม แล้วพอตรงนี้เสร็จปั๊บก็ มีการพูดถึงสามนวลจากแก่ความมืดนิดหน่อยนะครับผม คือหัวหน้าทัศมินนะบอกว่าเมื่อ9 ปีก่อนเนี่ย เคยมีสามนวลจากแก่ความมืดเนี่ยมาปรากฏตัวบนโลกนะ ก็คือคาเมล่าดากอนและฮิวจามนั่นแหละนะผม ที่มาปรากฏตัวบนโลกนะผม นี่นะผม เป็นสิ่งที่อากิโตะนะ อากิโตะเขาแบบว่าขออนุญาตนะครับ เขาแบบว่าจุพลังของโซเฟีย เข้าไปในการ์ดโซเฟียที่ยูซาเระมอบให้นะผม จุพลังเข้าไปในการ์ดของโซเฟียที่ยูซาเระมอบให้นะครับผม แล้วก็บอกกับเคนโกะว่า ถ้าเกิดโลกเลียนแบบพลังของมันก็จะสามารถทะลุไปเลี้ยวเข้าไปยังโลกได้นะ และเคนโกะเองก็เหมือนจะรู้ได้ว่าที่โลกเนี่ยโดน barrier ของโซเฟียปกคลุมอยู่ นะ ซึ่งเคนโกะเนี่ยก็เหมือนจะรู้ตรงนี้ด้วยนะผม นี่นะผมแล้วอากิโตะก็เอาการมาให้แล้วก็บอกกับเคนโกะว่า เนี่ยเขาเนี่ยหรืออากิโตะเนี่ยได้จุพลังของโซเฟียเข้าไปในการ์ดใบนี้แล้ว ถ้าเกิดเคนโกะนะโลกในใหม่พลังของมันก็จะสามารถทะลุไปเลี้ยวเข้าไปยังโลกได้นะครับผมแล้วก็ ทะลุเข้าไปได้จริงๆนะผมคือ โซเฟียมันไม่รู้ไงว่านั่นน่ะคืออุลตร้าแมนมันนึกว่านั่นน่ะคือพวกเดียวกันด้วยซ้ำ นะครับผม ก็คือมันนึกว่าทิกเกอร์คือโซเฟีย มันเลยให้เข้าไปในโลกได้นะครับผม แล้วทิกเกอร์ก็เข้ามาในโลกได้นะครับผม แต่ตอนที่ทิกเกอร์เข้ามายังโลกเนี่ย ทุกคนในกัสซิลิกใหม่เนี่ยก็เหมือนจะรู้จักทิกเกอร์หมดเลยนะ ถ้าคานาตะ ริวมอน เฮ้ยริมงนะผม พอคานาตะไม่เห็นปุ๊บมันบอกว่า ultraman Trigger ริมอนก็พูดนะ ultraman Trigger ส่วนคนอื่นก็ทำหน้าเบื่อๆงงๆอ่ะนะผม คือทุกคนคือรู้จักทิกเกอร์กันหมดเลยอ่ะ ซึ่งก็ไม่แปลกหรอกนะที่จะรู้จักทิกเกอร์ เพราะว่าทิกเกอร์เป็นมนุษย์ยักษ์ในตำนานนะในเรื่องเขาบอกไว้แบบนั้นนะ ว่าทิกเกอร์เป็นมนุษย์ยักษ์ในตำนาน นะ โอเคครับ จะมันอะไรกันนักกันหาก็ไม่รู้นะผมโอเค แล้วเนี่ยผมก็เป็นการเจอกันของเคนโกะกับคานาตะนะ ซึ่งพอคานาตะมันเห็นเคนโกะแล้วมันเหวอเลย มันเหวอเลยว่าเอ้า มันเหวอเลยว่าเอ้าทิกเกอร์คือรุ่นพี่มาดากะเคนโกะเหรอ นะผม แล้วจากนั้นก็มาคุยกันว่า และเคนโกะก็ถามว่าอุลตร้าแมนเมื่อกี้น่ะคือใครคานาตะก็บอกไปว่า ultraman Decker แล้วคานาตะก็เหมือนจะบอกอีกว่า ผมได้บอกเรื่องที่ผมเป็นอุลตร้าแมนให้ฮานิจิโร่รู้แล้วนะครับแต่ตัวคานาตะเนี่ยห้ามให้คิโกะไปบอกคนอื่นว่าเขาคือเดกเกอร์ และคิโกะก็ตกลง แล้วตัวคิโกะ ก็ ห้ามให้คานาตะบอกคนอื่นว่าเขาเนี่ยหรือคิโกะเนี่ยคือทริกเกอร์นะครับผม แล้วทั้งสองคนนี้ก็ตกลงกันได้ด้วยดี นะครับผม โอเคนะครับผมประเด็นต่อไปก็ นี่นะผม จู่ๆก็มาแบบงงเลยนะผมโซเฟียเมกะโลโหโซะนะผม คือเรายังไม่รู้เลยว่า คือเรายังไม่รู้เลยว่า โซเฟียมัน คือจากข้อมูลที่ได้ยินมาก่อนหน้านี้นะมันบอกว่า โซเฟีย ได้อาศัยพลังงานตรงเนี้ย ได้ไป ได้ไปสิงเศษของเมกาโลโซอาที่หลงเหลืออยู่อะ จนกลายเป็นสเฟียร์เมกาโลโซอา แต่ผมมาดูในหนังปั๊บเอา คือมันมาแบบ ไม่มีปีไม่มีขลุ่ยเลยอะนะผม คือเราไม่รู้ว่าสเฟียร์มันครอบงำเองหรือว่า ไอ้ ซากที่หลงเหลืออยู่ของเมกาโลโซอา มันดันกระเด็นไปตรงที่สเฟียร์อยู่พอดี ครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยคือผมคืองงมากเลยนะผม คือเราก็ต้องมานั่งเดากันอีกว่าเอาสเฟียร์ไมโครโซอาร์มันคือชื่อมาได้ยังไงนะครับผม โอเคครับผม โอเค ซึ่งตอนนี้ก็จะมีการพูดถึงช่วงเวลา7 ปีเยอะนิดหน่อยนะผม อย่างเช่นช่วงที่มนุษย์ยักษ์แห่งความมืดปรากฏตัว ช่วงที่ แบบไอโตะเป็นคนออกแบบยานเนเดเซ สมัยก่อนห้องตอนนี้เคยเป็นที่ฉีด ลูลูเย่ แล้วก็ช่วงที่เคนโกะ นึกถึงป้อมเก่าของตัวเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีละอย่างนะผม โอเคนะผมแล้วก็มาถึงซีนนี้นะผม ซีนที่ลืมมองมาถามว่า ซีนที่ลืมมองมาถามเคนโกะว่า เคนโกะเข้ามายังเคนโกะเข้ามายัง เอาใหม่นะผม ลีมองมาถามเคนโกะว่าเคนโกะเข้ามายังโลกมนุษย์ได้ยังไง นะครับผม แล้วเคนโกะก็มาเดี๋ยวว่า ไอเคนโกะก็ทำอุปกรณ์บางอย่างมาให้อ่ะแล้วเข้ามายังโลกได้ เนี่ยคืออุลตร้าแมนมันเป็นแบบเนี้ยคือมันไม่ค่อยจะเตรียมตัวหรอก พอเวลามีใครถามอะไรมันก็ชอบมาแถหน้างานแล้วผม คือตอนนี้คือผมก็ยังงงอยู่เลยว่าเอ้า แท้ที่เคนโกะจะบอกไปนะว่าทิกเกอร์อะ มาส่งแบบว่า ผมแบบว่าผมจะกลับมายังโลกแล้วเจอทิกเกอร์พอดีทิกเกอร์ก็เลยมาส่ง แต่ถ้าเกิดตอบไปอย่างนั้นอ่ะ ไอ้จิมงมันจะได้ซักไซอีกนะว่าเอ้า เคนโกะรู้จักกับทิกเกอร์ด้วยเหรอไปรู้จักกันตอนไหน ไปรู้จักกันตอนไหน ไอ้เคนโกะก็เลยแถไปแบบนี้ดีกว่านะผม นะผม เคนโกะก็เลยแถว่าไอ้กิโตะทำอุปกรณ์บางอย่างมาให้เลยเข้ามาได้นะผม และทีนี้พวกทีมเกษตรก็ดันสนใจไอ้อุปกรณ์ที่ไอกิโตะทำมาให้นะผม แต่ขั้นจะอยากเอาไอ้อุปกรณ์นั้นมาทำลายบาเรียของเซเฟียซะด้วย <laughs> นะผม ซึ่ง เคนโกะก็แต่ขั้นบอกเลยว่าขอโทษขอโทษนะผม นะผม โอเคนะผม ซีนี้ก็ไม่มีอะไรนะเป็นสิ่งขายของเล่นอย่างหนึ่งนะผม ดาบตัวอบซอสนะครับผม ซึ่งซีเนี้ยก็จะไม่เรารู้อย่างหนึ่งว่า ไม่ว่าจะเป็นทิกเกอร์ร่างไหนก็สามารถใช้ดาบตัวโอซอสได้นะผม ทั้ง multi ทั้ง power แล้วก็ sky ซึ่งในตอนหน้าก็จะใช้ด้วยนะครับผม แล้วการ์ดอีกอย่างหนึ่งก็ทิกเกอร์ก็สามารถใช้การ์ดได้เหมือนกันนะครับผม สังเกตตรงที่ท่าตรงนี้ ถ้าไอเดลัสเซมิเบกที่ปล่อยใส่เมกาโลโซอา แล้วก็เซพิเดนเบรก นะครับผม ซึ่งคาดว่าตอนหน้า ตอนที่8อ่ะน่าจะเอาดาบเอาซอนนี่ให้กับ Decker หรือคานาตะไปใช้นะผม นะ ทีนี้มาถึงคำถามที่หลายคนสงสัยว่า Circle Arm ไปไหนนะผมก็คืออาวุธประจำตัวของทิกเกอร์หายไปไหน นะผม คือก็ Circle Arm ก็น่าจะยังอยู่ที่ปกตินั่นแหละก็คือไม่น่าจะโดนสเฟกิจนพังหรอกนะ ก็คือไม่น่าจะโดนสเฟกิจนพังหรอกนะ คือ Circle Arm ก็คืออยู่ก็คือยังอยู่ปกตินั่นแหละ แต่เคนโกะไม่ได้ออกมาเฉยๆแค่นั้นเอง นะผม นะผม แต่เคนโกะแค่ไม่ใช้แค่นั้นเองเคนโกะแค่ไม่ใช้ดูเอาซอสแค่นั้นเอง และคาดว่าน่าจะใช้ชั่วคราวนะ ไม่น่าจะใช้ถาวรหรอก นะ น่าจะใช้แค่ตอนที่7กับ8นะ เพราะภาพหลังจากนี้มันมีหลุดออกมาแล้วว่า Decker จะใช้อุลตร้าดูแอนซอสที่ได้รับมาจากเคนโกะ นะครับผม แต่ว่าไอ้เรื่องที่บอกว่า Decker จะใช้ Circle Arm ในการต่อสู้ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยก็ อันก็ให้ตัดทิ้งไปได้เลยนะผมเพราะว่า เคนโกะไม่มีทางเอา Circle Arm ให้ Decker ใช้อย่างแน่นอนนะผม เคนโกะน่าจะเอา Dual Sword ให้ Decker ใช้ไปเลยนะผม นะ โอเคนะผมประเด็นต่อไปก็ นี่นะผมป้อมของเคนโกะ ป้อมของเคนโกะนะผมซึ่งตอนนี้ก็มีการพูดถึงป้อมของเคนโกะเล็กน้อยนะ ที่ว่า ที่แบบคนนี้ตอบว่า เคนโกะเนี่ย ที่แบบว่าเคนโกะเนี่ยสามารถปกป้องรอยยิ้มของทุกคนไว้ได้สุดยอดไปเลย แต่เคนโกะก็บอกว่าไม่ทุกคนหรอก แล้วก็ นึกถึงป้อมของตัวเองที่แบบ ไม่สามารถช่วยคาเมล่าได้ คือช่วยมาได้แล้วแหละแต่ว่าก็สลายไปอยู่ดีอ่ะ คือแบบคามิล่าบอกว่าแสงสว่างแล้วไม่ช่างอบอุ่นเหลือเกินแล้วก็สลายไปต่อหน้าทิกเกอร์นะในอ้อมกอดของทิกเกอร์ทูธนะ ซึ่งปมนี้ก็คือมันยังเป็นปมที่ติดค้างอยู่ใน ซึ่งมันยังเป็นปมที่ติดค้างอยู่ในใจของเคนโกะ นะครับผม ซึ่งปมนี้ก็จะถูกต่อยอดต่อไปในตอนหน้านะครับผม ที่ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมแค่เป็นซีนแปลงร่างเฉยๆ อันนี้ก็เลยมาจาก Ultraman Geed The Movie นะครับผมผู้เชื่อมโยงคำอธิษฐานนะครับผมที่ ริคุกับไก่มันแปลงร่างคู่กันนะครับผม แล้วก็ cutscene นะผม cutscene นั่นก็คือเป็น cutscene ใหม่เลยนะทั้งของ Decker แล้วก็ของทริกเกอร์เองด้วยนะครับผม คือเป็น cutscene ใหม่นะครับผม คืนนี้ก็เรียนมาจาก X นะครับผมที่ผมมาพร้อมกันนะครับผม คือถ้าเป็นใน Geed The Movie อ่ะ cutscene มันจะใหม่แต่ว่าคือมันจะเป็นของใครของมันของพ่ออีก cutscene ของทริกเกอร์อีก cutscene หนึ่งแต่นั่นก็คือ มันใช้ cutscene เดียวกันอ่ะแปลงร่าง และคาดว่าน่าจะเป็น cutscene เฉพาะตอนด้วยนะผมเพราะ ตอนอื่นๆก็ต้องกลับมาใช้ cutscene ปกติ นะครับผม โอเคนะครับผม ช่วงที่ทริกเกอร์หรือคิโกะกำลังจะฟันปิดฉากสเฟียร์เมกาโลโซอาเนี่ย เขาก็หยุดสังเอาไปชั่วขณะหนึ่งนะผมก็บอกว่า นี่นะผม หน้าของคามิล่าผมมาเรียกมาดากะเคนโกะ นะผม แล้วไม่เคนโกะเนี่ยคือเหวอไปชั่วขณะนะก็คือหยุดชะงักไปเลยอ่ะ แล้วก็หายไปนะผม ซึ่งตอนนี้หลายคนน่าจะรู้ว่า คามิล่ายังมีความเป็นอยู่หรือเปล่านะ ซึ่งผมว่าไม่น่าใช่หรอกเพราะว่า ตอนจบก็เคลียร์ใจกันไปด้วยความสุขแล้วอ่ะคามิล่าก็ จากเคนโกะไปด้วยความสุขแล้วอ่ะ แต่เคนโกะคือไม่เคลียร์ไง ก็เพราะว่าไม่สามารถช่วย ก็เพราะว่า ไม่สามารถช่วยคามิล่าได้นะผมคือไม่สามารถทำให้คามิล่าเนี่ยมีรอยยิ้มได้นะครับผม เคนโกะก็เลยคาใจตรงนี้ แล้วผมก็เลยหยุดชะงักไปชั่วขณะหนึ่งนะผม แล้วเคนโกะก็บอกว่า เฮ้ยคามิล่ายังไม่ตายเหรอ คือเคนโกะก็มันเวอร์อะคือเคนโกะก็มันอยู่ชะงักแล้วก็เหวอไปทีนึงอะ คือซึ่งตอนนี้มันก็จะปูไปในตอนหน้าด้วยนะ ซึ่งตอนหน้าก็คือจะเป็นตอนที่เกี่ยวข้องกับดอกไม้นะหรือว่าเป็นตอนที่เกี่ยวข้องกับเรือเย็นนั่นแหละนะผม ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันว่า ตอนหน้า นะ จะเคลียร์ปมระหว่างเคนโกะกับคามิล่ายังไงนะผม คือแบบฟื้นมาแล้วคือฟื้นมาเป็นคนดี คือฟื้นมา แต่ถ้าเกิดปราบ คือก็จับแยกออกมาก่อนอ่ะแล้วก็ปราบสเฟียร์เมกโลโซอาไป คือหลังจากสเฟียร์เมกโลโซอาตายหรือโดนปราบไปเสร็จปั๊บเนี่ย คือคามิล่าก็สลายไปอย่างนี้เหรอ คือ เหลือจะให้ดราม่าจัดๆเลยตรงที่คามิล่าเป็นคีย์ แล้วก็อยู่กับเคนโกะตลอดไปเลย คือเพราะว่าการที่เขาเอาคามิล่ากลับมาใน Decker เนี่ย คือเพื่อที่จะโปรโมทขายคีย์ สามมนุษย์ยักษ์ความมืดนะ คือจะโปรโมทขายคีย์สามมนุษย์ยักษ์ความมืด นะผม อันนี้นะผม ก็คือคีย์ของคามิล่าดากอนแล้วก็ฮิวดอมนะผม ซึ่งแน่ตอนหน้านะอาจจะคืนชีพโปรแกรมเลยก็ได้นะผม ก็คือคามิล่าดากอน คือผมอยากแค่ดากอนหน่อยฮิวดำก็ปล่อยแม่งหรือช่างแม่งเลยเนาะ เพราะในซีทิกเกอร์แม่งโลภและเกินนะผม สมแล้วที่ ไปก่อนเพื่อนเลยอ่ะนะครับผม สมแล้วที่ไปก่อนเพื่อนเลยนะ ครับผม โอเคนะผมซึ่งก็ต้องมาดูตอนหน้านะผม ซึ่งหลายคนน่าจะเอะใจหรืออาจจะสงสัยว่า ยูน่าไปไหนนะผม ซึ่งยูน่าเนี่ยจากข้อมูลที่ผมได้ยินมาตอนนี้นะบอกว่ายูน่าเนี่ยไปประจำการอยู่ที่โลกก็คือทำงานอยู่ที่โลกนั่นแหละ แต่ได้นั้นค่าเหลือได้ตำแหน่งเป็นประธานของมูลนิธิซิซิมะ ฉันผู้เป็นพ่อของน้องผมหรือก็คือคุณมิซึคุนิ นะครับผม ซึ่งคุณมิซึคุนิตอนนี้ถ้าให้เดานะ ผมว่าน่าจะเสียไปได้หรือน่าจะแบบ หรือน่าจะติด การ ยุ่งเกี่ยวกับการสืบค้นข้อมูลของพวกสเฟียร์อยู่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผม โอเคนะผม โอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ สิ่งที่น่าสนใจในตอนล่าสุดหรือ ultraman Decker ตอนที่7นะผม ถ้าเกิดใครมี ความคิดเห็นอื่นๆนอกจากนี้แบบว่าเฮ้ยพี่ผมว่าคามิล่าน่าจะเป็นคีนะเฮ้ยพี่ผมว่าคามิล่าน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ เฮ้ยพี่ผมว่าปมของเคนโกะน่าจะถูกต่อยอดไปอย่างนี้อย่างนี้นะเฮ้ยพี่ผมว่าซันเคิลอาร์มมันน่าจะยังไม่พังหรือมันน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะแต่ผมจะไปตอบเหมือนเดิมนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากละ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ ในโอกาสหน้านะครับผมซึ่งผมจะไม่ใช้คำว่าคลิปหน้านะ ซึ่งคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับสไมล์สไมล์